ชินเจียยู่อี่ซินขัดขาดนี่สิพาไปกินบุฟเฟ่ต์อีกแล้วจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวปลากะสิพาไปถิ่มแข้วอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้เฮาสิไปร้านหมูกระทะเปิดใหม่กันเนาะจ้า อยู่ มมส. จ้าพี่น้องจ๋า หัวละ 199 บาทเนาะจ้า คือเห็นดังในติ๊กต็อกแท้ว่าซั่นว่า พอน้องเปียโนเพิ่นก็เลยอยากไปลองเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเห็นนั่นในติ๊กต็อกมันลด 10% เนาะจ้ะ คลิปนี้คือสาวปลาถ่ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อคืนนี้มาฮอดบ้านเดิกเนาะจ้ะ ก็ตัดคลิปบ่ทันเช่นเคยละจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อคืนก็เลยบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้สาวเปียโนก็ห้าวดองดองคือเก่าจ้ะ สาวปลาสิพามาเบิ่งโซนอาหารของเพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้จะมีเป็นซูซงซูชิเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายทอด มันปลาทอดจ้ะ ฮอทดอกทอดเนาะจ้ะ ไส้กรอกทอดจ้า มาเรามาดูโซนเนื้อกันจ้า สิมีเนื้อเสือฮ้องไห้ เนื้อริบอายจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะเป็นโซนสามชั้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะเป็นสามชั้นจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็จะเป็นโซนหมูตินี่จ้ะพี่น้อง หมูสไลด์นั่นเนาะจ้ะพี่น้อง มาเรามาดูอีกล็อกหนึ่งเนาะจ้ะ ก็สิมีกุ้งจ้ะพี่น้องจ๋า มีเสี่ยงจี้ มีพู้นของกินจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า มีปลามงปลาหมึกพร้อมจ้า มีมามงมาม่าให้ หอยแมงพงแมงภู่เกี่ยวนะจ๊ะ มีครบทุกอย่างจ้ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งโซนผักกันจ้าพี่น้องจ๋า โซนผักวันนี้ก็เยอะแยะเช่นกันจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้มเพิ่นก็สิมีอยู่สองแบบเนาะจ้ะ จะมีสุกี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ แล้วเพิ่นก็สิมีกิมจงกิมจิให้พร้อมเด้อจ้ะ มา สาวปลาสิพามากดน้ำจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือน้ำเพิ่นมันบ่คันเป็น เอิ้นอีหยังก็สมูทตี้ติจ้ะพี่น้อง ที่มันเป็นน้ำแข็งๆนั่นนะจ้ะ <laughs> มันบ่คันเป็นจ้ะพี่น้อง สาวปลาก็เลยกดเป็นน้ำบักนัดมากินซื่อๆนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า เก๋ๆเก๋าๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก็สิมีเนื้อมะพร้าว เนื้อส่วนของเนื้อมะพร้าวที่เพิ่นเอิ้นจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาก็เลยอยากเอาไปลองจ้ะพี่น้อง เราจัดมาล็อตแรกแหกหมานจ้ะ สาวปลานี่ตำตั้งแต่กุ้งอย่างเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ที่ว่ามาถิ่มแข้วนี่บ่แม่นหยังเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าดูในรีวิวเนาะจ้ะ เพิ่นบ่จำกัดเวลาพี่น้อง พอมาฮอดร้าน เอ้า จำกัดเวลา 2 ชั่วโมงเนาะจ้ะ สาวปลากับแฟนกันแนมเบิ่งหน้ากันเท่านั้นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า 2 ชั่วโมงเฮาสิพออิ่มหย่อนบ่ฮึ <laughs> เว้ากันนะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้า ฟ้าวตักมาเด้อจ้าพี่น้องจ้า กุ้งก็บ่กล้าเอาหลายจ้า เฮ้ย เอฟซีเพิ่นก็สิว่า อุ้ย ขนาดเจ้าบ่กล้าเอาหลายเนาะนี่ สาวปลาก็สิว่าเลยเนาะ กุ้งบ่กล้าเอาหลาย เพราะว่าย้านกินบ่ทัน 2 ชั่วโมงนะแม่จ้าพี่น้อง
ก็ว่า
สิพากันมานั่งกินชิลๆ นะจ๊ะ สาวปลาก็เลยกลายเป็นกดดันแล้วหนึ่งจ้า แล้วสองกับแฟนพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งเนื้อเพิ่นก็คือเกรดดีแฮงเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ส่วนโตสาวปลาเนาะ ก็แล้วแต่คนมักจ้ะพี่น้อง แต่ว่าส่วนโตสาวปลาว่าเนื้อก็คือเกรดดีแรกแหกหมานจ้า
ล็อต
ใส่ลงไปสามถาดจุกๆ จ้า เบิ่งพี่น้อง เสือเนื้อเสือฮ้องไห้จ้ะพี่น้องจ้า อุ้ย 199 บาท เอาไสมา เอากำไรเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ล็อตแรกสาวปลาคือหิวแฮงจ้ะพี่น้องจ้า ลืมถ่าย จังใดจังตักเอา ตักเอา ตักใส่ปาก ซิมหน้าซิมหลัง เอ้า เบิด บ่ทันได้ถ่ายคลิปอยู่จ้ะพี่น้องจ้า <laughs> อันนี้สิเป็นเนื้อส่วนของเนื้อเอิกมะพร้าวที่เพิ่นเอิ้น สาวปลาก็เลยเอาลองลงต้มเบิ่งเนาะจ้ะ เป็นเทื่อแรกของสาวปลาที่เคยกินละจ้ะพี่น้องจ้า เอ้า ล็อตที่สองแหกหมานจ้ะพี่น้องจ้า ใส่เต็มหม้อโบกโกกอีกคือเก่าจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ถาดที่กินแล้วเนาะจ้า เอากองจุนพูนละจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> แต่ว่าก็คือจังบ่ทันได้เคิ่งท้องนะจ้ะพี่น้อง เอ้า ระหว่างที่รอเนื้อสุกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า สาวปลาก็กินผักก่อนจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้บ่ได้กินผักก่อนเด้อจ้ะ กินเนื้อก่อนเนาะจ้ะ ล็อตแรกคือหิวแฮง ผักบ่ทันเปื่อยเนาะจ้ะ ก็เลยกินเนื้อไปเบิดล็อตแรกก่อนจ้ะพี่น้องจ้า ตามด้วยกินผักจ้า ผักฉ่ำๆ ไปเลยจ้ะ เบิ่งพี่น้องจ้า เนื้อเป็นแผ่นๆ กันเลยจ้ะ สาวปลาพลิกเนาะจ้ะ ช่วงนี้ก็สิระมัดระวังโตแน่เนาะจ้ะ ใส่ตะเกียบสองอันจ้ะพี่น้องจ้า ใส่พลิกเนื้อกับใส่กินคนละอันจ้ะ ย้านหูดับเนาะ <laughs> พี่น้อง หูดับนี่ดังกว่าเก่าพุ้นเด้จ้ะพี่น้องจ้า มาล็อตที่สองจัดไปจ้า เนื้อฉ่ำๆ เอาคนเดียวจ้ะ บอกแฟนว่าล็อตนี้เขาขอเด้อ เจ้าของถ่ากินล็อตต่อไปว่าซั่นเนาะ สาวเปียโนน้อยก็หลับไปนำทางจ้ะพี่น้อง ทีแรกว่าแม่นสิบ่ได้กินละจ้า ไปตาม GPS เพิ่นเนาะ มันบ่
สาวปลา
เสิร์ชหาในเพจอันบ้านสีฟ้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ไปตามแล้วมันบ่ถืกจ้า พี่น้อง โอ้ย เกือบบ่ได้กิน ทั้งว่าลูกนอนก็เลยว่า <laughs> สิพากันเมือละล่ะ ใจออกแล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็ยังได้มาพ้ออีกจ้ะพี่น้องจ้า ได้กินเสย โทรถามอาเนาะจ้ะ <laughs> น้องว่ามันน่าสิอยู่แถวนี้ล่ะมันเนาะ <laughs> ก็เลยขี่รถมาเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสิไปตามก้นสาวปลากะ ร้านเพิ่นอยู่เส้นหน้ามอเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อยู่ข้างเคอรี่นั่นเนาะจ้ะ อยู่ข้างเคอรี่ใหญ่นั่นล่ะจ้ะ เส้นหน้ามอเลยๆ ร้านเบอร์เลอร์ ร้านเดอะนัวไปจักหน่อยเนาะจ้ะ ทางออกเส้นหน้ามอเลยจ้ะพี่น้องจ้า มันสิอยู่ซ้ายมือเนาะ ถ้าไผเข้ามาทางเส้นป้าย อันป้ายหน้ามอน่ะ มันสิอยู่ขวามือจ้ะพี่น้องจ้า นี่สาวปลามาตั้งแต่บ้านเนาะจ้ะ สาวปลามาจากฝั่งขามเรียงเนาะจ้ะ มันสิอยู่ซ้ายมือจ้ะพี่น้องจ้า มา สาวปลาได้กุ้งลงไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้า กุ้งสามจานฉ่ำๆ จ้า ระหว่างรอกุ้งสุกเนาะจ้ะ เฮาก็บ่เบิ่งเมนูอาหารที่เพิ่นให้สั่งผ่าน QR code เนาะจ้ะ มีสามเมนูจ้ะพี่น้องจ๋า เมนู <laughs> สาวปลาบ่ค่อยมักปานใดเนาะจ้ะ สาวปลาก็เลยบ่สั่งมาจ้ะพี่น้องจ๋า เทิงคิดนำเวลานำเนาะจ้ะ มันกดดันน่ะนะจ้ะพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาฟ้าวมาแกะกุ้งกินจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าใช้เวลาในการแกะกุ้งนี่คือใช้เวลาโดนแฮงจ้ะ 15 ถึง 20 นาทีเด้จ้ะพี่น้อง สาวปลาไปกินกุ้งแต่ละเทื่อน่ะพี่น้องจ๋า ใช้เวลาในการแกะกุ้งนี่คือเยอะมาก แต่ว่าก็บ่เคยซีเรียส บ่เคยท้อ <laughs> เพราะว่าของมักของโปรดเนาะจ้ะ สู้อย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อนี้มีอุปสรรคแหน่จักหน่อย คือเพิ่นจับเวลาจ้ะ <laughs> ก็เลยกล้าเอามาหลายปานใดนะจ้ะพี่น้องจ๋า ย้านมันเบิดเวลาก่อน บ่แม่นหยังนะจ้ะ <laughs> ซาอิ่มเว้าอีหลีเด้อจ้ะ เว้าได้เต็มปากเลยว่ามื้อนี้สาวปลาบ่อิ่ม บ่อิ่ม บ่แม่นว่าอิ่มเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไปทุกร้านสาวปลาจะบอกว่าสาวปลาอิ่มอยู่หั่น อิ่มบ่คัก มื้อนี้บ่อิ่มเลยจ้า คือสามารถกินต่อได้แบบจุกๆ ฉ่ำๆ เลย <laughs> แต่ว่ามันเบิดเวลาก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าสาวปลาได้กินแค่เนื้อไปล็อตแรกนะจ๊ะ แล้วก็สิเป็นผักจานหนึ่ง แล้วก็เป็นเนื้อล็อตที่สองจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมาเป็นกุ้งนี่ อันนี้เนื้อล็อตที่สามจ้ะ เนื้อเสือจ้ะพี่น้องจ๋า ได้มาสองจานจ้ะ ไปจอบ แล้วเพิ่นก็บ่เติมเนาะจ้ะ มันเบิด มันคนหลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งโซนอาหารกินเล่นจ้ะ ก็จะมีพวกยำแบบนี้แหละจ้า มา เนื้อเสือฮ้องไห้เฮาสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ยัดลงไปจ้า ล็อตสุดท้ายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เนื้อเสือพร้อมกับเสียงจี้เนาะจ้ะ สาวปลาเอาลง ตอนนี้ก็คือเหลือเวลาอีก 9 นาทีจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปลาก็เลยฟ้าวยัดใส่ยัดใส่จ้ะ <laughs> ทันพอ 2 นาทีก็เบิดดอกว่า แฟนก็เลยบอกว่าเอาอีกบ่ พอก็ได้ เขามันเบิดเวลาแล้ว สาวปลาก็เลยจั่งซี้ <laughs> อ้ายลาวก็เลยไปกินไอติมจ้ะพี่น้องจ๋า มา สาวปลาสิเบิ่งร่องรอยอารยธรรมในการกินเนาะจ้ะ สาวเปียโนน้อยกินเหลือเด้อจ้า กินแล้วเรียบร้อย เฮาก็มาจ่ายเงินกันจ้ะพี่น้อง สาวเปียก็ม่วนม่วนจ้ะ เอาละจ้ะ มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
เฮ้ย ตื่นค่ะ